สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ทำไมนโปเลียนชอบเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อ ถ้าพูดถึงภาพจำสำคัญของจักรพรรดินโปเลียนเราก็ต้องนึกถึงการที่เขาชอบเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อคำถามคือทำไมเขาถึงต้องทำแบบนั้นล่ะ มีทฤษฎีแรกบอกว่ามือของนโปเลียนมีความผิดปกติจากการสู้รบดังนั้นเลยต้องเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อเพื่อปกปิดความผิดปกตินั้นอย่างไรก็ตามก็มีคนบอกว่าเหตุผลที่นโปเลียนเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อก็เพราะเขามีอาการปวดท้องเรื้อรังเรื่องนี้ยังสอดคล้องกับสาเหตุการเสียชีวิตของเขาที่เกิดจากโรคมะเร็งกระเพาะอาหารแต่ทฤษฎีที่ดูเป็นไปได้มากที่สุด ก็คือมาจากท่าโป๊ดของสุภาพบุรุษตั้งแต่ยุคโบราณว่ากันว่าการเอามือล้วงเข้าในเสื้อของสุภาพบุรุษสามารถย้อนกลับไปได้ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเอสคีเนส เอสไคนส์รัฐบุรุษชาวกรีกในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาลเคยกล่าวไว้ว่าการเอามือซุกซ่อนไว้ในเสื้อบ่งบอกถึงความยับยั้งชั่งใจและความสูงส่งของสุภาพบุรุษนอกจากนี้การจำกัดการเคลื่อนไหวของมือยังเป็นสิ่งที่เหมาะสมในการพูดในที่สาธารณะด้วยทำให้ตั้งแต่นั้นมาเลยเกิดเป็นค่านิยมในหมู่สุภาพบุรุษยุโรปว่าการเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อเป็นสัญลักษณ์ของสุภาพบุรุษผู้ดีในภาพวาดนโปเลียน in His Study ของศิลปินชาวฝรั่งเศสชาร์คลุยเดวิด ชอกลุยส์เดวิดที่วาดในปี 1812 นโปเลียนที่เอามือล้วงไปในเสื้อก็เป็นการสื่อว่านโปเลียนเป็นผู้ปกครองที่ถ่อมตัวและขยันภาคเพียร
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ